สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกับสวนสานฝันปันสุขอีกครั้งนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิป ลงให้สมาชิกได้ชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นดอกของเพชรภูธรเบอร์2นะครับผม คือเป็นดอกรุ่นต่อไปนะครับ ที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ดอกเขาเยอะมากนะครับผม นี่ครับ เราจะมีการทำเป็น รุ่นๆนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่ เพชรภูธรเบอร์2เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ ดกมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่ห่อนี้ก็ไอ้ที่ห่อไว้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ติดผลปุ๊บ ห่อปุ๊บแล้วก็ ตัดแต่งใหม่แล้วก็แตกออกมาใหม่ก็จะมีผลออกเรื่อยๆนะครับผม ค่อนข้างที่ว่าจะออกผลได้ตลอดเลย ไหนดูซิ นี่ครับ ผลจะยังไม่แก่นะครับผม ก็ นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งก็เดี๋ยวจะทำการ ห่อผลนะครับ ออกรุ่นต่อรุ่นเลยครับผม นี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากพาชม สวนฝรั่งเพชรภูธรเบอร์2นะครับ ก็จะมีหลายอยู่เหมือนกันนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับนี่ครับผล แต่ก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็ ยังไม่ได้ลงคลิป ให้สมาชิกได้ชมกัน สักเท่าไหร่ก็ห่างหายไปนานเลยครับช่วงนี้ ก็วันนี้ก็ พาชมนะครับผม พาชมหลายๆสายพันธุ์เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำคลิปยาวหน่อยนะ นี่ เป็นผลของ เพชรภูธรเบอร์2นะครับผม แล้วก็ ส่วนตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของพลอยสยามนะครับผม พลอยสยามเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าสมาชิกใครติดตามผมอยู่แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็จะเป็น ในโซนฝั่งทางนี้นะครับ จะเป็นหยาดทิพย์นะครับผม นี่ครับผล นี่จะย้อนแสงหน่อย นี่นะครับผล นี่จะเป็นหยาดทิพย์นะครับโซนนี้ จะเป็นหยาดทิพย์ทั้งโซนเลย ตัวนี้ก็หยาดทิพย์นะครับ โอเคจะย้อนแสงหน่อย แล้วก็ จะพาไปชม เพชรภูธรเบอร์ 1นะครับผม นะครับดกเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ ทำเป็นรุ่นๆเหมือนกันนะครับผมมี1รุ่น2รุ่นแล้วก็3รุ่นนะครับ อันนี้หลังจากที่เราโน้มกิ่งลงมานะครับผม ก็จะได้พอแตกออกมาเป็นกิ่งใหม่ก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เขาจะดกมากนะครับ นี่ครับขนาดอยู่กิ่งที่แตกออกมาอยู่ใต้โคนต้นก็ยังดกนะครับ เพชรภูธร เบอร์ 1นะครับตัวนี้นี่ครับ อันนี้ที่ผมห่อไว้นะครับ ก็สามารถ โทรสอบถามได้นะครับผมจะเป็นการซื้อกิ่งพันธุ์หรือว่าจะเป็นแค่สอบถามการปลูกฝรั่งในวงบ่ออะไรประมาณนี้ ผมก็ยินดีจะ แนะนำให้นะครับผม หรือจะอุดหนุนในการที่จะซื้อกิ่งพันธุ์จากผมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์นะครับ062นะครับ487 2660นะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ062นะครับ487 2660นะครับผม มี หลายไซส์หลายขนาดนะครับผมนี่ที่ปลูกใหม่ก็มี อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับแดงเจ้าสัวนะครับ ทางตรงนี้แล้วก็ ส่วนนี้เลยก็จะเป็นอโยธยานะครับอโยธยาเบอร์ 3นะครับผม กำลังติดผล ดีนะครับแล้วก็ ส่วนทางนี้เป็นศรีสะเกษเบอร์ 3นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอโยธยานะครับผม กระถางใหญ่กระถางเบอร์ 12นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ต้นมันสูงไป ในช่วงที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขาแตกใหม่นะครับผม ถ้าเราไม่ตัดนะครับ เขาก็จะสูงไปนะครับ เวลาผมส่งให้สมาชิกก็ ลำบากเนาะ แต่รุ่นที่เหลือไว้ที่จะ ทำส่งให้สมาชิกก็มีอยู่ครับจะมีตัวนี้นะครับมีอโยธยา เข่งใหญ่นะครับแล้วก็ มาดูนะครับมาดู หยาดทิพย์ของเรานะครับผม นี่ อยู่ในกระถาง เบอร์ 12นะครับผม ติดผลดีนะครับ ในรุ่นนี้ติดผลดีมากนะครับนี่ครับ น่าจะไม่ร่วงแล้วนะครับถึงร่วงก็นิดหน่อยนะครับ นี่เลย กระถางสวยๆครับผม สูงน่าจะเมตรกว่าได้นะครับ ตัวนี้ ก็โอเคครับผม สำหรับวันนี้เนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ ดูจนจบคลิป ช่องน้อยๆของผมนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ปะปนกันไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ